เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ทีมเยาวชนบางกอกกล๊าส เอฟซี รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ลงทำการแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชน รายการ Prime Minister Cup สองพันสิบหก โดยในนัดนี้ลงทำการแข่งขันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติคลองหก ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมบางกอกกล๊าส เอฟซี รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ชนะโรงเรียนสวนกุหลาบปทุมธานีไป สามประตูต่อศูนย์ โดยบางกอกกล๊าส เอฟซี ได้ประตูจากธนดลสุผล นาทีที่ ยี่สิบสี่ และในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า อีกหนึ่งประตูได้จากพงษ์รวิทย์จันทวงศ์ในนาทีที่ ห้าสิบหก จบเกมบางกอกกล๊าส เอฟซี รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ชนะโรงเรียนสวนกุหลาบปทุมธานีไป สามประตูต่อศูนย์
รับแน่